สวัสดีอีกรอบนะคะ คลิปที่สามของวันนี้อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่สอง คลิปที่สามมันถ้าถ่ายนานเกินไปมันก็ไม่ไหวเนาะมันโหลดโหลดยากด้วย อืมกว่าจะลงได้อะนานนาน แล้วก็ กลัว ทุกคนจะเบื่อ เพราะว่ามันก็เห็นแต่ดอกเห็ดเนาะ เห็ดเหลืองตลอดเลย อืม เดี๋ยวจะว่ามีแต่เห็ดเหลือง เห็ดอื่นไม่มีปนเลย <laughs> เนี่ยคลิปหนึ่งสองสามเนี่ยคือวันเดียวกันนะคะ วันเดียวกัน แต่เราถ่ายให้ทุกคนได้ดูลงวันละคลิปนะคะ เพราะว่า ทุกคนจะได้มี คลิปเก็บเห็ดดูทุกวัน ถ่ายทำไว้อาจจะ วันที่ลงอาจจะไม่ใช่วันเดียวกันกับที่ไปเก็บก็ได้นะคะ ว่า เราจะแบ่งเอาไว้ เพราะว่า ช่วงนี้จะเข้าป่าไม่ได้ทุกวัน โอ้โห ดอกนี้ เพราะว่าฝนเริ่มตกเยอะ ตรงนี้ เป็น มีเห็ดอะไรขึ้นไม่รู้ ไม่เอาดีกว่าเนาะ อันตราย จ้า แต่คลิปนี้ก็เปิดคลิปมาดีนะ เพราะว่า ดอกสวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนาะมีแต่บึ้มบั้ม เนี่ยแล้วดูดิ เห็นไหม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาต่อนะจ๊ะ เพราะว่าพี่ฝนคิดว่า น่าจะเก็บไม่หมดหรอก น่าจะได้แถบนี้แถบเดียวอีกเหมือนเดิม แถบเดียว อ๋อมีหลายดอกอยู่ตัวนี่ เราคิดว่ามีอยู่แค่นิด อืม ไม่ได้เอาถังมา ถังวางไว้ตรงนู้น เราเดินมาดูเฉยๆ เดี๋ยวต้องเดินกลับไปเอาถังมาใส่ เก็บกองไว้ก่อน นี่ไง อืม เอาเอาเอาไม้อะไรมาบัง นี่ทุกคนพี่ฝนเจอเห็ดดำ ซึ่งรอยมันเป็นแบบแห้งไปแล้วนะเนี่ยเห็นไหมดำๆเนี่ย คือเขาขึ้นก่อนแล้วก็มันแห้งมากแล้วพอเจอฝนปุ๊บมันก็เลย บานเลย วันนี้ไม่ได้เก็บนะคะเห็ดดำเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเห็ดดำเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อีก สักพักเดี๋ยวมาเก็บเพราะว่ามันมันยังไม่เยอะไง ดูดู น้ำไหลเสียงน้ำไหลแจ๊ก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  ฝนตกแรงนะ สองวันติดกัน วันครึ่ง เพราะว่าวันนี้ตกครึ่งวัน ฝนเห็นเห็ด ขึ้นเป็นแผงเลยอยู่บนเนินเขา จะไปเก็บดีไหมอ่ะ เราเห็นแต่ไกลเลยเป็นแบบเป็นแผงเหลืองๆเลยอ่ะ แต่ว่ากลัวตะปีนขึ้นไปแล้วมันแบบดอกยังเล็กอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่ฝนจะขึ้นไป ตรงที่เห็นไว้เป็นแพๆแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> ขึ้นไปเป็นใบไม้ซะละ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะเอาถังนี้เทใส่ ถุงกระดาษนี้นะคะน่าจะได้ประมาณสองถุงเพราะว่าสองถุงนี้คือหนึ่งถัง โอเค นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หนึ่งสองถุงนี่คือหนึ่งถังนี่ก็หนึ่งถัง โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไปค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนอันนี้วางไว้นี่ก่อน ไปปีนเขากัน นี่ไงทุกคน <laughs> โอ้ยน่ะ ซื้อหวยก็ไม่ถูก โอ้ย ได้ถึงสิบดอกไหมเนี่ย <laughs> มันยังเก็บไม่ได้มันยังดอกมันยังเล็กอยู่ เออที่จะได้ก็ประมาณสิบดอก ถึงหรือเปล่า <laughs> โอ้ยหน่อย แต่ไม่เป็นไรยังไงมันก็ต้องเทออกอยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันเต็มแล้วเนาะสองถังอ่ะ อืม อืมอืม เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าเอ้า ทำไมเต็มถังไว้จังเพิ่งจะเปิดคลิปโอ้ ก็เก็บมาแล้วไงจากคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองไง เนี่ยคลิปที่สามถังที่สาม อึ๊บ แต่ไม่รู้จะได้เต็มเปล่า เห็ดดอกเล็กหลอกเรา ให้เราตะปีนเขาขึ้นมา มาเก็บข้างล่างแล้ว <laughs> ตะปีนขึ้นไป ได้ไม่ถึงสิบดอก เห็นว่าจะให้จะลดหุ่นก็โอ้โห ค่อยๆลงก็ได้น้ำหนักเนี่ย <laughs> เนาะ โอ้ย ตรงนี้มันใกล้ ซุ้มที่เขาล่าสัตว์ ตรงนี้ จะเข้าไปข้างในอีกไหมอ่ะ หรือว่าเราเก็บถอยออกไปข้างนอก เพราะว่าไม่ได้เดินไปดูไงว่า มีคนมาล่าสัตว์ ได้ยินเสียง เหมือนแอลหรือกวางนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนล่าสัตว์เขาเฟกเสียงหรือเปล่าไม่รู้นะ เฟกเสียงแบบเรียกให้ กวางมาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า กวางจริงๆก็ไม่รู้ เหลืองสวยเนาะ ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อน ถ้าดอกอย่างเงี้ยมันถือว่ามันสวยมาก โอ้ มือแขนก็ไปโดนแต่กล้อง ถือว่าสวยมากนะเนี้ย ดอกกำลังดี ยุ่ง หมาวิ่งเก็บวิ่งเก็บนะ มาอีกแล้ว อันนี้ต้องเอา เขาหลุดมาแล้ว ข้างล่างก็จะมีดอกแบบสวยๆหน่อยเนาะ เนี่ย ก็ยังแบบ ให้ได้ลุ้นมันดอกมันสวย ขึ้นไป <laughs> ขึ้นไปเจอเป็นแผงเลย ตะลึงตะลึงสีเหลืองสวยเชียว ขึ้นไปแหม แอบมีใบไม้ปนด้วย อืม ถ่ายรูป อันนี้เอาไปเถอะ อยู่คนเดียวเหงา อืม ขึ้นเบียดเบียดอยู่ใต้ไม้เนี่ย เราว่าเราจะเก็บ ป่าแถบนี้แล้วเราก็จะเก็บออกไปข้างนอก ถึงถนนสรุปว่า <laughs> เราได้เก็บ ข้างทางมา เดี๋ยวก็มาเก็บตรงนี้ ก็เย็นแล้วนะจ๊ะ น่าจะได้เก็บแค่ป่านี้เหมือนเดิม คนละแถบกันนะคะ กับอันเมื่อวาน คนละฝั่ง เสียงน้ำไหล เพราะดี หู เห็ดดำ หูเป็นแพเลย สวยมากเลยอะ <laughs> ดูดิ เหมือนล่มเลยเนาะ อ่ะ ล่มแตงโมอ่ะ <laughs> ดู ใกล้ร่องน้ำเลยเห็นไหม ได้ยิน ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม ถ้าอยู่บ้านเราก็จะแบบ อืม เย็นเนาะ นั่ง ใกล้ น้ำตก มีอาหารอร่อยอร่อยทาน นั่งกินอาหาร ชื่นใจเย็น แต่อยู่ที่นี่เขาบอกว่ามันหนาวมาก <laughs> เขาหา เขาจะหาบรรยากาศร้อนๆกันแถวนี้น่ะ หาเรียกร้องหาแดด แดดออก เออ แหละ ได้บ้าง ไม่ได้บ้างนะจ๊ะ อันนี้ ดูขึ้นเป็นแพอีกแล้ว นะ ก็จะได้เป็นบางดอก เด้อ เห็นบ่ เลือกเอา เนี่ย จังซี่ มันต้องถอน ขึ้นมา ถอนมันขึ้นมา ถอนมันขึ้นมา นี่ไหม อืม อันนี้เอาบ่ได้ จักเป็นหยัง ดึงบ่ขึ้น นี่ เลือกเอา ขายาวอยู่ อันนี้เริ่มไม่ยาว <laughs> เริ่มไม่ยาวไม่เอา เอาที่ยังยาวอยู่ ที่ได้เนาะ ขาสั้นๆนะ โอ้ย ทำยากเทเด้กว่าจะเสร็จ แต่ละดอก อืม สวยจริงๆ แบบว่าตะลึงกับเห็ดที่ออกมาเป็นแผงๆ โอ้ย ปาดอันนี้ โอ้ย ยุงกะกัด ซองเห็ดงามๆ ปาด ซองให้เห็นชัดๆกันเลย อันนี้ ป้า เนาะ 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 ถึกใจเลยอะ แข็งแรง แล้วก็ ขาแข็งๆตันๆซะละ ข้างในก็มีอีกจ้ะ พูดละ อืม มีเบียร์นำ บ่เก็บเบียร์ไปดอก เอาให้ เพิ่นไว้ใหญ่อะเนาะ นะ ปื๊ด คือ อือหือ อ้วนแท้ ขาสวย ตัน อ้วน ดี งานดีมาก ใส่ละทั้งนี้ นี่ ทั้งนี้ นี่ได้บ่ บ่ เรียกว่าข่อยเว้าเล่นพี่น้อง เก็บบ่ได้ ดอกยังน้อยอยู่พูนล่ะ สำรวจเรียบร้อยแล้ว โอ้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมาเก็บใหม่ก็ได้ เมื่อกี้ หันกล้องสักควับเลย ไวเกิน ต้องค่อยๆหันกล้อง มัน เราเราจะเก็บออกแล้วไง หัวเข่าดังก็แก๊กก็แก๊ก <laughs> หัน หันไวเกิน โอ้ ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยอ่ะ อืม โอ้ อยู่ในป่ามอส เออ อยู่ในป่าบลูเบอรี่ โอ้ยจะมันเว่าพิษเว่าถือกเนาะมีไง เอาเอาเอาแขนพันไปทางไหนเนาะ พันสายชาร์จ เปียกน้ำมาแล้วก็แก๊กแล้วรองเท้าแตกจ้ะ น้ำเข้า โอ้ย น้ำเข้ารองเท้าบูท เออ เชอะแชะ นู่นอยู่ข้างใน มองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวเอามาให้ดู เดี๋ยวงัดมาให้ดู อึ๊บอึ๊บอึ๊บอย่าแตกนะ สบายจะเออ จะโชว์สักหน่อย โอ้ พับพูน สวยงามข้างๆกันอีก นี่จ้ะ ถ้าอยู่ในมอสนะหืมเป็นอะไรที่แบบ สมบูรณ์มาก จริงๆดอกเขาสวยอ่ะอืม คุณ ว้าว แถวนี้ดีจัง เงียบเชียบ ถ้าเป็นคลิปใกล้จะกลับบ้านจะเป็นอย่างนี้แหละ หมดแรง นะจ๊ะทุกคน อุ้ยความสวย ดูความสวยของเห็ดไปกันแล้วกันเอา อันนั้นเป็นไรล่ะ ไม้งัดขึ้นมาล้มเลย พอดีไม่ต้องถอน ปัมปะดัมปะดัม ว่าเป็นเล่นไป ถังที่สามก็จะเต็มอีกแล้วเด้อนั่น เห็นไหม หืม ยิ่งเย็นยิ่งหนาว เย็นเย็นหน้า อึ๊บ บื้อ อึ๊บ ดูเห็ดไปด้วยจ้าคลิปนี้นะนะ ดูความสวยของเห็ดก็พอ เนาะ จักสิว่าอีหยังแล้วเมือดแห้ง นี่ อืม อืม หมวกบางๆนะเห็ดแบบนี้น่ะอืม จริงๆแล้วก็ ถามว่าเก็บได้ไหมก็เก็บได้แหละแทบทุกดอกเลยแหละมัน แต่ว่ามันจะขามันไม่ค่อยยาวดอกมันจะเล็ก อืม ลม พัดมา เย็นวุบวับวุบวับ หนาว เอ้า ติดมือมาตลอดเลยเป็นยังไง เออ เบิ้ง <laughs> เอาอีกแล้ว เป็นแพ้เลย เอาจังใดดี เก็บรถสามีก็โทรมาบอกแล้วว่า ออกมาจากที่ทำงานแล้วนะว่าสั่น ขับรถกับประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ค่อยสิได้เต็มอัน คุบ่ ทางนี้ไหม เก็บให้ได้เต็มทางก่อนเพิ่นสิมาฮอดเนาะ เพิ่นมากับฟ้าวเอาฟ้าวเอาหั่นล่ะ ว่าต้องเอาเฮ็ดไปส่งเพิ่นไง บ่อยากขับรถค่ำเนาะมันมืด ฝนตกมันถนนมันมืน อันนี้ ยังบ่เอาไปดอกจ้ะบ่ทันได้ตัดขาอยู่ เอาแต่อยู่เฮียนนั่นล่ะไป อื้อ อื้อถอนก็บ่อยากสิออก โอ้ ขายาว ยังไงอันนี้ แผงนี่ น่าสิ เต็มคุอยู่พี่น้องพุ่น พุ่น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  เต็มอยู่เต็มคุอยู่ ถ่ายรูปอีกก่อน มอดคุ้มกับเปื้อนขี้ดินแน่หั่นละอันนี้ เพราะว่า ห้อยหมูคุยเอา ปิ้นเอาดินขึ้นมา โอ้บ่ได้มันแตก อันหากไม้อยู่ตรงกลางดอก โอ้ยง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  เสียง เครื่องบินกับบินผ่านเด้อพี่น้อง <laughs> เลยยางบ่ บ่สอดปลาอันนี้ เหลืออีกน้อยนึงนี่แหละ บ่ได้ย่างไปทาง อันนั้นย่างบ่ทัน คุณสามีสิมาหับแล้ว ก็เลยได้แถวนี้ล่ะ หมอดปิดไปอยู่ เห็นบ่ นี่อีกดอกหนึงแต่ว่าดอกน้อยโพด เอาไว้ก่อน ฝนเน่าล่ะทั้งพี่ เอาเก็บมาอย่างนี้ดอกน้อย เผลอเลย คุณสามี มาถึงแล้ว ถึงปากทางแล้วกำลังเดินเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตรงข้างนอกเนาะเพราะว่า เดี๋ยวนี้จะรีบเก็บแฟนมาแล้วรออยู่ นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไป เจอกันตรงนู้นเลยเนาะตรงที่แฟนมารับเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะเดินเข้าไปเอาถังด้วยที่เก็บแล้วอะ โอ้ยออกมาค่ะ สามีอยู่ข้างนอก หอบเลยพี่น้องได้สองถังแล้วก็อันนี้อีกถังหนึ่งจ้ะ อันนี้คือหนึ่งถังเด้อ อันนี้ เทออกเพราะว่าเอาถังมาแค่สองหน่วย มัน มองเห็นบ่บุนี่ จ้ะ ถ้าคุณสามีมา หิวออกไปบ่ไหวจะบ่ได้เอารถมามือนี้ โอ้ย เมื่อยแห้งโอเคเดี๋ยวไปเจอกันมื้อหน้าเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยว มื้อใดเข้าป่าอีกสิมาส่องให้เบิ่งจ้ามื้ออื่นนี่ละมื้ออื่นนี่ละ โอเค ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆมีความสุขทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ